สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับ วันนี้ผมจะ มานำเสนอ รีโมทแอร์ Mitsubishi Electric Mister Slim นะครับในการ ใช้งานตำแหน่ง vane นะครับหรือตำแหน่ง ปรับบานสวิงนี่นี่นะครับนี่นะครับ โดย อยู่ในโหมดนี้ครับมันจะมีการทำการทำงานอยู่ใหญ่ๆอยู่สามหลักนะครับ โดยนี่นี่คือสัญลักษณ์อัตโนมัตินะครับอัตโนมัติก็คือ บานสวิงเราจะอยู่ในตำแหน่งที่มี ลมออกได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็คืออยู่ในตำแหน่งที่ แนวราบนะครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นแนวราบนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆฮะ นี่ครับ อาจจะไม่ชัดเลยครับเพราะว่าผมจับมือเดียวถ่ายมือเดียวครับ อ่า พอเรากดอีกทีนะครับ พอเรากด ที่โหมดนี้นะครับอ่า อันนี้คือ อยู่ใน ตำแหน่งบานสวิงแนวราบนะครับพอเรากดอีกที ก็อยู่ใน การปรับด้วยตนเองนะครับคือปรับทิศทางด้วยตนเองตามตำแหน่ง ตามใจชอบนะครับเห็นไหมครับบานสวิงก็จะปรับ ให้เรานะครับหมุนบานสวิงก็จะหมุน ปรับในตำแหน่งที่เราตั้งไว้นะครับอ่าเห็นไหมครับ ถ้าเรากดอีกทีนะครับดูบานสวิงไปด้วยนะฮะ ผมจะกดในตำแหน่งนี้ครับ เห็นไหมครับบานสวิงก็จะลงมาหน่อยนึงครับ กดอีกทีครับบานสวิงก็ลงมาอีกครับนี่ครับเห็นไหมครับ กดอีกทีบานสวิงก็จะลงมาอีกครับอันนี้ลงตำแหน่งเกือบเกือบต่ำสุดแล้วครับ ถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้ครับเพื่อนๆปรับไว้ตำแหน่งนี้นะครับโดยปรับไว้ทั้งคืนนะครับ มีบางคนถามมาว่า อ พอเราตื่นขึ้นมาบานสวิงปรับเองครับคือ คือถ้าผ่านไปครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยบานสวิงก็จะปรับขึ้นเพราะว่า ป้องกันหยดน้ำนะครับป้องกันเกิดการหยดน้ำจากการควบแน่นนะครับบานสวิงก็จะปรับขึ้นขึ้นขึ้นให้เราเองนะครับ อ่าต่อนะครับถ้าเรากดไปอีกนะครับ อ่าอันนี้คือ เป็นสวิงเป็นระยะเป็นระยะนะครับนี่ครับเห็นไหม บานสวิงก็จะหมุนขึ้นปรับขึ้นลงเองนะครับนี่ครับ จะขึ้นและลงเองนะครับเป็นระยะนะครับ ถ้าในโหมดนี้ดูสัญลักษณ์ไว้ด้วยนะครับนี่ครับ สัญลักษณ์นะครับ อ่า โอเคนะครับทบทวนนะครับอยู่ในโหมดเวนนี้มันจะมีสาม สามการใช้งานใหญ่ๆนะครับก็คือ นี่ครับอัตโนมัติบานสวิงจะเป็น อยู่ในแบนแนวราบนะครับเห็นไหมครับมันจะหมุนไปแล้วครับ เพื่อให้ลมออกเกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับนี่ครับดูสัญลักษณ์จะเป็นกลมๆตัวนี้ครับ เป็นม้วนๆอยู่นะครับนี่เห็นไหมแล้วบานสวิงเราก็จะปรับนะครับ หมุนปรับไปแล้วครับนี่ครับ อ่าเห็นไหมฮะ ออกเป็นแนวราบนะครับ อันที่สองครับ ถ้าเรากดอีกทีก็จะปรับอยู่ในบานสวิงปรับอยู่ในตำแหน่งที่เราจะตั้งเองนะครับนี่ครับอ่าเห็นไหมฮะ นี่ครับ สวิงกำลังหมุนปรับอยู่นะครับ ชัดไหมฮะ อ่าเห็นไหมฮะ เรากดเลือกตามใจชอบเลยนะครับกดลงมาก็ได้ให้ตำแหน่งที่มันอยู่นะแต่ถ้า ตำแหน่งที่ต่ำก็ตามที่ผมอธิบายไปนะครับบางสวินครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงก็จะเลื่อนขึ้นให้เรานะครับ นะนะครับ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับเราตั้งไว้อัตโนมัติก็ได้ฮะอ่าให้มันขึ้นลงอัตโนมัติก็ได้นี่ครับสัญลักษณ์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับสำหรับการใช้งานในโหมดเวนก็มีเท่านี้นะครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจเพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยครับครับสวัสดีครับ